เต้แน่ๆ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลห้องแอดมิน
ตีศพแน่
คลีบอกว่าทะเลาะกับคอมแป๊บ เอจะฆ่าผมแน่ๆ
ล่าสุดผมสแกนตัวที่ med bay แล้วก็เดินมาตรง
พี่กายเลยพี่กายพูดแปลกๆ
stream ก่อนเกมสุดท้ายพี่เอกก็ต้นเกม
ผมเห็นผมเห็นพี่เข้าไปในห้องไฟแล้วก็แบบโดดท่อลงไป
กล้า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 พี่พี่พี่ยังไม่ได้ไปห้องไฟเลยกล้ากล้าใจเย็นๆกล้าใจเย็นๆพี่ยังไม่ได้แวบเข้าห้องไฟ
มีใครเลี้ยงหนูไหม
ผมอยู่ทางขวา
พี่ไม่ได้เข้าห้องไฟแสดงว่าพี่อยู่ในท่อห้องกล้อง
มีครับ
แสดงว่า
พี่ไม่ได้อยู่ในท่อด้วยกล้า
มีโปเต้และแพท
พี่ไม่ได้ไปเฉียดใกล้ห้องไฟแม้แต่นิดเดียว
แพทก็เลี้ยงหนูเหรอ
ใช่ครับ
ต้องไอเจมแน่เลย
พี่หนูเพิ่งเอาออกตอนต้นเกม
ผมอยู่ด้านขวาผมอยู่ navigator ไม่ได้อยู่ด้านซ้ายเลย
เฮ้ย
ผมอยู่ตรงกลาง
ศพอยู่ตรงตรงตรงห้องกล้องสองคนเลยใช่ไหม
คือก่อนจะวิ่งเข้าห้องไฟอ่ะมันมันจะมีคนที่เลี้ยงหนูวิ่งผ่านไปก่อนเลยวิ่ง
แต่ผมว่าหนึ่งในนั้นคือน้องแพทแน่เลย
ผมเชื่อพี่เบสครับ
ฆ่าใส่แล้วผมใส่
ไม่ใช่ไม่ใช่กล้าใจเย็นกล้าใจเย็นวันนี้
ผมไม่ใจเย็นพี่เป็นแน่นอน
กล้าเป็นอะไรของงงเลย
ทำไมกล้าคนเดียวมันโหวตได้หลายคน
อันนี้ไม่บอกสีอันนี้ไม่บอกสี
กล้าโหวตได้หลายคนน้องแพทแน่ๆเลยผมกำลังโดนน้องแพทฆ่าเฮ้ย
ว่าจะกด report แต่กดตุ่มก่อนอะคือศพอะอยู่ตรงที่เติมน้ำมัน
ผมมั่นใจว่า
กล้าหรือเปล่า
โจมอะ
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
คนเดินนำแพทไป
ผมรู้แล้วพี่
ผมจะบอกอะไรให้ก่อนนะ
โหวตผมโหวตผม
คำที่พี่ผือ
เชื่อผมเถอะ
ตายอ่ะ
ผมโหวต
ฆาตกรเลี้ยงหนูซึ่งพี่ผือที่เขาตายไปแล้วทีนี้ก็เหลือคนเดียวแล้วครับ
แพทเหรอ
ไม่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 โหวตผมโหวตผมผมเป็นผมเป็น
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
น้องแพท
เรื่องหนูเป็นคนเจอนะพี่
ทำไมแพทไม่ report
ก็ต้องเป็นคนที่เดินออกไปก่อนแล้วอ่ะไม่ใช่พวกเราแน่ๆเพราะว่าเราฆ่าศพนี้ไม่ได้
มันคือน้องแพทนั่นเอง
ใช่หนู
งงว่ะ
มาเร็ว
คืองี้เว้ยพี่เห็น
คือคำพูดแรกตั้งแต่พี่กายพูดขึ้นมาตั้งแต่
แล้วคืออยู่ดีๆกล้าก็พยายามจะเอาผมออกตลอดเวลาผมไม่เข้าใจเหมือนกันผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับศพนั้นเลยเว้ยคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมโหวตกล้าเชื่อผม
แต่จริงๆกายรอบแรกกายแบบเจอพี่แค่แป๊บเดียวกายพยายามให้
ใช่พี่กายอยู่ดีก็
พี่พี่ก็เจอผมแค่แป๊บเดียวผมยังไม่สงสัยพี่เลยเพราะพี่ขึ้นมาจาก storage แล้วพี่มีพยานหลักฐานแต่ผมเดินมาจาก
ผมมีพยานหลักฐาน
พี่เดินมากับพี่
ขวาตลอดเวลา
อะไรวะนะ
บุ้ม
ไปลุย
คือ
เอาเลยเหรอ
พี่พยายามเดินหาอยู่ว่าศพมันอยู่ตรงไหนเพราะว่าไฟมันกำลังจะเปิดไง
ดู
ใช่ไหมเจม
ไม่น่าใช่พี่
คืออย่างน้อยเนี่ยเอสก็ได้เป็น impostor แล้วไงอย่างน้อยก็ถือว่าได้เล่นแล้วครั้งเนี้ยแต่พี่เอกเนี่ย
น่าสงสัยที่สุดตอนนี้ในในมุมมองผมคือเจมส์และเจมส์อยู่ใกล้พี่เอสด้วย
แล้วเจมส์ชอบฆ่าเองโหวตเองด้วยนะ
อ่าแล้วแพทอยู่ไหน
แพทดูกล้าซ่อมไฟ
เอียงไปทางทางไป
พี่แพทอยู่ไหนนะ
ไฟนิดนึง
เอียงไปทางซ่อมไฟนิดนึงด้วย
ใช่ใช่
พี่เห็นผมซ่อมได้ไงอ่ะ
ผมเลยตั้งแต่เริ่ม
ไม่ใช่พี่เอกไม่ใช่เต้ไม่ใช่ผมไม่ใช่พี่พันธุ์
ไม่ใช่
เรื่องอะไรผมอยู่ขวาพี่กาย
อ๋อเหรอโทษที
ผมส่องกล้องอยู่
ก็แค่สงสัย
เอา
กล้าไม่เจอแพทอะ
อุ้ย
จะรีบปิดไฟทำไม
ตกใจพี่กาย
โอเคฟังจากน้ำเสียงก่อนที่แพทจะโดนดีดออกไปจากยานเนี่ยคือ
แพทบริสุทธิ์ใช่ไหมพี่เต้กำลังจะพูดอย่างนี้
น่าจะ
เอ้ยแต่กล้าไม่เจอแพทนะ
เมื่อกี้นี้พี่สแกน คิว อาร์ code ไอ้รูปรูปในกระเป๋าพี่มันเป็นรูปแบบว่าถ่าย
ในกระเป๋า
เราจะมาคุยกันต่อเพราะว่าพี่สงสัยเจมส์คอนเนอร์
ผมพูดกล้ากล้าไม่มีทางเป็น
ไม่ไม่พี่มาพูดผมได้ไงอ่ะ
พี่เจมส์พยายามพูกล้าทำไมเหรอ
เพราะกล้าจะไปก่อนกล้าอยากจะไปก่อน
ไม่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 ใช่ไม่ใช่อย่าอย่าทำอย่างนั้นพี่
คือเอฟยังรอดผมพูดแค่นี้
ใช่
อ่าเราทำอะไรให้ตาแรกตาแรกคืออยู่ห้อง weapon ตาสองกูเป็นคนแก้ไฟ
แต่คือรูปรูปมันตลกจริงเว้ยรูปตลกมากเอ้ยแต่รูปมันตลกมากเลยอะตลกมาก
โอ้ my god
มีใครตายปะ
ไม่น่ามีเมื่อกี้เช็คชีพจรไม่มี
โอเคแล้วกูทุบทำไมวะเนี่ยพี่กำลังงงว่าน้องพีบอกน้องพีไปส่องดาวตั้งแต่รอบแรกแล้วรอบที่สองน้องพีก็บอกน้องพีกำลังส่องดาวยังไม่เสร็จ
ใช่มันไม่เสร็จก็ทุบปุ่มกันมาดิโป้ผมคือหายานอยู่
เอ้าเดี๋ยวนะแล้วถ้าสมมติไม่เสร็จทำไมน้องพีถึงมาเจอพี่ตรงหน้าประตูเพราะพี่ไม่ได้เดินเข้าไปนะ
แล้วผมก็วิ่งออกมาที่สวนที่ผมบอกอุ้ยที่ผมคิดว่าโดนพี่ฆ่าคือเราสวนกันหน้าประตู ตอนพี่เปิดประตูเข้ามา
แต่ว่าถ้าน้องพีบอกว่าส่องดาวอยู่แล้วมีเหตุผลอะไรที่น้องพีจะไม่ส่องให้เสร็จแล้วเดินออกมาเจอพี่ตรง
เออรอบแรกรอบแรกผมส่องอยู่แล้วพี่บอกเจอผมเอ้ยไม่เจอผมแล้วมันก็กดปุ่มใช่ไหมตอนนั้นผมก็ส่องไม่เสร็จไงผมหาเลื่อนมาหายาไม่เจอแล้วพอโหวตเสร็จปุ๊บผมก็วิ่งมาส่องดาวต่อ
Oh, that's hot. That's hot.
แล้วผมก็วิ่งสวนกับพี่หน้าประตูผมก็อุ้ยแล้วปุ่มก็กดพอดีซึ่ง quest เสร็จส่องกล้องเสร็จแล้วผมก็เลยมาสวนพี่หน้าประตู
อุ้ย
แล้วที่ผมอุ้ยคือผมสะดุ้งว่า timing ผมเดินสวนกับพี่ผมนึกว่าผมจะโดนปาด
เหงื่อแตกเต็มหลังเอ้แต่รูปมันตลกมากเลยจริงๆนะหัวทิ่ม
โอ้ยชิต
ใคร
มันไม่มีทางเป็นผมอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ไม่มีทางเป็นพีไม่มีทางเป็นกล้า
ใช่
ทีนี้คนที่อยู่ในห้องนั้นสองคนมีพี่เอฟกับพี่เอก
พี่ออกไปแล้ว
อันนี้คือห้องไหนอะ
ห้องกล้องเต้ดูกล้องจนตายคืองี้พี่อะเดินมาจากข้างล่างกับพี่เอกแล้วทีนี้พี่เอกเดินเข้าห้องกล้องไปมีพี่เต้ยืนอยู่แล้วแล้วพี่เอฟมายืนอยู่หน้าห้องพี่ก็เลยเดินไปขวาไปเจอก้าซึ่งก้ามองน้องพีที่โดนอยู่โดนขังอยู่ในห้องไฟ
แต่รูปมันตลกจริงๆนะ
ถ้าสองคนน่าจะตายน่าจะตายเยอะกว่า
เมื่อกี้หวาดเสียวว่าจะเป็นการ double kill แต่พี่ไม่อยู่ด้วย
อ่าอันนี้โหวตใครกันอ่ะ
พี่เอกพี่เอกอยู่ในห้องนั้นพี่เอกไม่เห็นใครเลย
อ่าเอฟอาจจะคิดว่าพี่ดูกล้องอยู่แต่พี่
ผมว่าละ
ผมจงใจอยู่แล้ว ผมอยากให้พี่
จงใจที่จะดูกล้อง
ใช่ผมอยากดูกล้องเป็นเพื่อนพี่
ดูกล้อง
คือมันมีคนบังอ่ะพี่พี่เข้าใจไหม
อ๋อคือก็คือจะฆ่าพี่แหละเมื่อกี้
สองคนนี้ตีกันเลยผมอยากฟัง
โหเอฟทำไมทำอย่างนี้วะฮะคือพี่ไม่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเอฟจะโอ้โหคือแบบหักคอดังกรอบอะเสียงดังกรอบเลยเว้ยตอนนั้นพี่ดูกล้องอยู่
แต่รูปมันสวย
แต่รูปมันสวยจริงนะพี่เอก นี่ ปัดแปลดเลยปัดแปลดเลย ก็
ผมจำเป็นที่จะต้องกดครับผมแล้วอย่างที่รู้กันว่า killer น่าจะเหลือคนเดียวนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วสิ่งที่ผมเล่าไปเมื่อกี้คือเรื่องจริง
ผมก็พูดเรื่องจริงพี่ภาพมันสวยมาก
ภาพมันสวยจริงๆนะเอฟพี่ขอร้องละ เอฟอย่าทำอย่างนั้นกับพี่
กายต้องเลือกระหว่างพี่กับพี่เอกแล้วแหละ
แล้วนี่พี่เอกเลือกใคร
พี่เหรอพี่ก็ต้องเลือกเอฟอยู่แล้วสิเพราะว่าเราตีกันอยู่ไงกายกายต้องตัดสินใจแล้ว
กล้าเลือกใคร กล้าหลับยังฮัลโหลกล้า
พี่คิดว่ากล้า
สีแดง
กล้าน่าจะเชื่อพี่
สีแดง
พี่คิดว่ากล้าน่าจะเชื่อพี่
ก้ามันหลับหรอ พี่เบสผมมีอะไรจะบอกผมอยากให้พี่โหวตผม
ขอเหตุผลได้ปะ
ผมอยากให้กล้าไปนอน
กล้าหลับค่ะประตูเหรอ
คือมันหลับคือผมนั่งภาวนา
หลับ
พนมมือเลยว่ากล้าขน